สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ กลับมา พบพ้อกันใน วิดีโอชุดนี้ครับ ช่องคนอุดรธานีคอหวย นะครับ มื้อนี้เอาแนวทางสามตัวโต๊ดครับ มาลองเบิ่งว่า สิคือบอนะครับสำหรับแนวคิด แนวทางนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากคำเตือนไว้ครับ สำหรับช่องคนอุดรธานีคอหวยครับ คำเตือนวิดีโอนี้จะทำเพื่อเป็นแนวทาง และหาสถิติของตัวเลขในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นครับ บ่สนับสนุน ให้เล่นการพนันนะครับ ผมสิยกตัวอย่างจัก สองสามตัวอย่างลองเบิ่งครับ ผมสิเอาตั้งแต่มีนา หกเจ็ดนะครับ ที่มันออกหกศูนย์สาม หกศูนย์สามแล้วก็ออกเจ็ดเก้า นะครับ มื้อนั่นออกหกศูนย์สามเจ็ดเก้านี่ลองเบิ่งแนวทาง นะครับ แนวทางนี่ เฮ็ดไปพร้อมกันครับถ้ามีปากกาดินสอสมุดก็ลองจดเบิ่งครับ ผมสิใช้ หลักร้อยเทื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็มาหลัก หน่วยล่างเทื่อหนึ่งนะครับ แค่นี้แหละครับวิธีการ ก็เอาสองตัวนี่ครับ ร่วมกัน สมมติ ขีดไว้ก่อนครับร่วมกัน เก้ากับหกนี่เป็นสิบห้า ได้ห้าครับ เพิ่มไปอีกจักแต้มหนึ่งเป็นหกครับ ต่อไปคือสิเอา ตัวนี้ครับ หลักสิบอันนี้ครับ สิบ หน่วย ค่าแปรผันคือเก้าครับ บวกกัน ศูนย์ สาม เก้า เก้า สิบ สิบสองครับ ในสองเพิ่มไปอีกจัก แต้มหนึ่งครับง่ายๆแบบนี้แหละครับ แบบนี้ ต่อไป งวดต่อมาวันที่สิบ หก มีคอ หกเจ็ดมันออกหกสองหก ครับ หกสองหก ล่างออกเจ็ดแปด นี่ครับ ที่กลางก็ใส่ตัวนี้ครับ คือเก่า หกกับแปดนี่ก็เป็นสิบสี่ เพิ่มอีกก็เป็นห้า แล้วก็มาหาอีกแถวหนึ่งครับ บวกกับเก้า บวกกับสองเป็นแปด เก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ด กับเป็นแปดครับ ครับ มา เมษา ที่หนึ่งเมษา หนึ่งเมษาล่มนะครับผมเฮ็ดอยู่ล่ม <laughs> หนึ่งเมษาออกสี่แปดหนึ่งจำได้นะครับ หนึ่งเมษาออกสี่แปดหนึ่ง ล่างออกเก้าศูนย์ ครับ วิธีทำกับสี่ ศูนย์ ร่วมกันก็เท่ากับสี่ครับ เพิ่มอีกก็เป็นห้า ตัวต่อไปก็ใส่สิบใส่หน่วยบวก เก้าครับ แปด เก้า เก้าสองสิบแปด เพิ่มอีกเป็นเก้าครับ มือสิบหกเมษา สิบหกเมษาออก ห้า เก้า แปด ล่างออกเจ็ด เก้าจำได้นะครับจำว่าผิด เราก็ใส่หลักนี้ครับ หลักนี้ครับสองตัว ร่วมกันเป็นสิบสี่ครับ ห้า แค่นี้ครับ ต่อไปก็ใส่หลักนี้ครับ เก้าแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดกับเก้าเป็นสิบหก ได้เลขออกมาแบบนี้ครับ นี่คือ ตัวเลขที่เฮ็ดมาได้ครับ สามตัวโต๊ด เฮ็ดแบบใดจังสิฮู้ว่าสามตัวโต๊ดนี่ครับ เราใช้วิธีการจับจังซี่ครับ เดี๋ยวผมจะเขียนต่อเลยครับไฟแสงอาจสิบ่เต็มที่ ก็สิเป็นห้าสองครับ สมมุติว่าห้าสอง นะครับ ห้าสาม ครับ หกสอง หกสาม นี่คือวิธีจับคู่ครับส่วนตัวนี้ สิมาเป็นตัวหยัง จังสิได้สามตัวโต๊ด นี่ครับ และแล้ว พอเราหาได้แบบนี้จังมาฮู้ว่าเลขออกหกสองหกก็เข้าตัวนี้ครับ เข้าชุดนี้ นี่ครับ เดี๋ยวเราต้องไปหาอีกครับวิธีการต่อไป มาจับคู่นี้ครับสี่เจ็ด สี่แปดครับ สี่เจ็ด สี่แปดอันนี้ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ด ห้าแปดส่วนตัวนี้ครับ เราหามาใส่อีก นี่ครับ เลขที่มันออกมันออกสี่แปดหนึ่ง นี่ครับสี่แปด นี่ครับ ต่อไปกับชุดนี้ครับสี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้าครับ ส่วนค่าตัวนี้ก็หาเบิ่งครับ นี่ครับ สุดท้ายเราก็ได้ชุดที่มัน ออกห้าเก้าแปดแม่นบ่ครับ ห้าแปดเก้าก็ได้หรือห้าเก้าแปดแสดงว่าสองชุดนี้ ได้ทั้งสองชุด นี่ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็สิมาเป็น สี่หก สี่เจ็ด ห้าหก ห้าเจ็ด นี่คือตัวร้อยครับ สมาชิกที่ติดตามลองหามาใส่อีกจักตัวหนึ่ง ลองไปเบิ่ง เดี๋ยวผมสิเบิ่งดับแต้มอีกอยู่ครับ ถ้ารวมแต้มได้ก็เฮาก็สิหาลงเลขง่ายอย่างน้อยก็อาจสิมีสาม นี่ครับ สมมุติว่า <laughs> อ่ะเป็นแนวทางครับเป็นแนวทางการบวกเลข เป็น สถิติ นะครับส่วนสิไปต่อบอ หรือจังไดนะครับสองพฤษภานี่แหละ จึงคอยติดตามกันครับ ผมว่าแบบนี้นี่มีโอกาสได้ลุ้นครับ สามตัวโต๊ดครับ มีเลขเด่นมาใส่อีกจักหน่อยก็เจ้าครับ อืม ขอบคุณสำหรับสมาชิกทุกท่านครับที่ติดตามมาอย่างต่อเนื่องครับ ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ถ้าคิดว่าดีก็ใส่ต่อไป คันมันหลุดก็อย่าฟ้าวว่ากัน <laughs> เป็นแนวทางครับ เป็นแนวทาง เป็นสถิตินะครับ หาวิธีการมาให้เบิ่งนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี สวัสดีครับ